สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมานำเสนอเนาะค่ะธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของลุงไส้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ใช้บริการของลุงไส้เนาะค่ะกับแม่ต้อยก็คือลุงไส้เพิ่นมีหลังจากที่เพิ่นมีธุรกิจในการเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาเนาะค่ะแล้วก็จะมีทางด้านยางคือกันเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือฮอดยามฤดูแล้งฤดูหนาวเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดเกี่ยวกับรถแมคโครเกี่ยวกับถมที่เนาะค่ะก็คือนี่ล่ะค่ะกำลังจะนำเสนอก็คือตอนนี้เนาะค่ะไอ้ธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของลุงไส้ก็คือถมที่เนาะค่ะพี่น้องคือเพิ่นขับรถแมคโครเนาะค่ะเอารถแมคโครแล้วก็มีรถดัมเนาะค่ะเพิ่นถมที่ตอนนี้ค่ะนี่ ตอนนี้เนาะค่ะแม่ต้อยก็ได้ใช้บริการเพิ่นอยู่เนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็ใช้บริการเพิ่นคือกันเนาะค่ะก็คือกำลังถมที่เนาะค่ะใช้บริการลุงไส้เนาะค่ะนี่คืออีกอย่างหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ละคนค่ะพี่น้องแต่ละคนของบ้านหินเหล็กไฟเนาะค่ะแต่ละคนนี่ ก็เฮ็ดหลายๆอย่าง ในแต่ละมื้อเนาะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะจะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งค่ะไปเบิ่งธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของลุงไส้เนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นกำลังเอาดินมาถมที่เนาะค่ะดินมาถมที่ให้แม่ต้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือรถลุงไส้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นซื้อใหม่ๆเลย นี่เนาะค่ะ อันนี้คือรถ ลุงไส้เนาะค่ะ อันก็ได้สร้างถึงเป็นผู้มาดันดินให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เนาะค่ะสำหรับผู้ใด ต้องการดินเนาะค่ะบริเวณใกล้ๆบ้านหินเหล็กไฟเนาะค่ะพี่น้องหรือว่า อยู่ภายในเขตอำเภอหรือว่าใกล้ๆคือใกล้เคียงเนาะค่ะลุงไส้เพิ่นก็จะไปถึงที่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดต้องการดินถมที่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สามารถ เอิ้นใช้บริการลุงไส้ได้เนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะช่างตึงเพิ่นก็ได้รับจ็อบอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาลุงชัยเพิ่นเป็นผู้ดำดินเนาะค่ะช่างตึงเพิ่นก็จะไปเป็นผู้เกรดดินให้เพิ่นเนาะค่ะ ประจำทุกงานเนาะค่ะ งานใดที่อยู่ไกลเกินไปเราก็บ่รับเนาะค่ะ เพราะว่าก็รถไถมันอยู่ไกลเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เที่ยวยากเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาอีกแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ สำหรับธุรกิจของลุงชัยเนาะค่ะพี่น้องก็มีหลายหลายอย่างเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านเฮ็ดข้าวเนาะค่ะเฮ็ดข้าวเพิ่นก็นาหลายกว่าหมู่เนาะค่ะในบ้านหินเหล็กไฟนาหลายเขาได้ข้าวหลายกว่าหมู่ประจำเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจยางเนาะค่ะป่ายางลุงชัยนี่ก็หลายอย่างป่าเนาะค่ะหลายป่าหลายสวนคือกันเนาะค่ะของลุงชัยนี่ก็จะมีป่ายางประมาณ4แปลงเนาะค่ะพี่น้องมีแต่แปลงใหญ่ๆเนาะค่ะ <laughs> หกรถเพิ่นว่าเนาะค่ะเดี๋ยวมานับรถซอยกันพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะหลงเนาะค่ะเจ้าของที่เพิ่นก็บ่อยู่ดอกค่ะแต่ว่าอิหล่าบ้านนากับช่างตึงก็ได้มาดูแลท่าเนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยเพิ่นก็ยากทางด้านบ้านพักเนาะค่ะเพิ่นก็จะเฮ็ดงานอยู่หั้นแล้วเบ็ดเสร็จทุกอย่างเพิ่นจั่งจะออกมาได้เนาะค่ะนั่นคือหน้าที่สำคัญของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดแต่ละมื้อเนาะค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็อีกนี่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งกับของลุงชัยก็คือการถมที่ถมดินนี่แหละค่ะพี่น้องลุงชัยเพิ่นเป็นผู้ขับรถแมคโครเนาะค่ะเป็นผู้ขับรถแมคโครแล้วก็ลุงชัยเพิ่นจะมีรถหกล้อหกล้อดำเนาะค่ะหาถมที่ค่ะหาถมที่ไปเรื่อยๆอันนี้กลางคืนเพิ่นก็กรีดยางเลยค่ะคือกันกับอิหล่าบ้านนาเลยพี่น้องตอนกลางคืนกับช่างตึงก็พากันไปกรีดยางเนาะค่ะเกือบทุกหลังคาเรือนเลยเนาะค่ะบ้านหินเหล็กไฟขึ้นชื่อว่ากรีดยางทุกเรือนเนาะค่ะพี่น้องตกกลางคืนมาพากันกรีดยางค่ะบัดนี้ตกกลางเว็นมาพากันเฮ็ดอาชีพเสริมเนาะค่ะก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะคือจั่งลุงชัยนี่กลางเว็นมาเพิ่นก็จะไปขับแมคโครไปถมที่เนาะค่ะสำหรับช่างตึงเพิ่นก็จะไปกับรถไถเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้การทำงานของคนบ้านเฮาพี่น้องของคนบ้านหินเหล็กไฟเนาะค่ะ แต่ละคนกลางวันมาเขาเจ้าก็มีเวียกอีกเนาะค่ะ กลางคืนก็พากันไปกรีดยางจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ช่วยกันทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราเป็น เกษตรกรเนาะค่ะเราก็เฮ็ดงานทางด้านนี้เนาะค่ะ อันนี้คือรถน้อยเนาะค่ะพี่น้อง รถน้อยค่ะ บ่แม่นรถ10ล้อเนาะค่ะ ก็จะคนละราคาเนาะค่ะ ราคาก็จะครึ่งรถ10ล้อเนาะค่ะ
เป็นผู้ใจจริง งามอยู่
อันนี้รถ6ล้อคันนี้ก็เพิ่นเพิ่งถอยออกมาใหม่ปีนี้เนาะค่ะ ของเฮาสอง เออ อันนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถมที่ของแม่ต้อยเนาะค่ะ กำลังจะแล้วแล้ว อันนี้สำหรับครัวแม่ต้อยเนาะค่ะก็ เต็มแล้ว เหลือจากนี้เราก็จะได้เคลียร์เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะไล่ดินให้มันทั่วบริเวณนี้เนาะค่ะ บริเวณเดินนี้ เพราะว่า เดินเก่าเนาะค่ะ มันจะเป็นดินเหนียวจักหน่อยเนาะค่ะ เวลา ยามฝนมันก็จะเหนียวเนาะค่ะ เราก็เลยต้องเอาดินทรายมา โรยหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้ดินมันชื้นมันเหนียวเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้อิหล่าบ้านนาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของลุงชัยเนาะค่ะ เพิ่นมีหลายหลายธุรกิจเนาะค่ะพี่น้องแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะค่ะ ก็ทุกๆคนนั่นล่ะค่ะตอนกลางวันก็พากันเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งตอนกลางคืนก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ นี่คือการทำงานของคนเป็นเฮ็ดไฟค่ะพี่น้อง จั่งใดเนาะค่ะจั่งใดอิหล่าบ้านนาก็พามาเบิ่งธุรกิจของลุงชัยไปแล้วได้ทำความรู้จักกันไปแล้วเนาะค่ะว่าลุงชัยเพิ่นมีธุรกิจอิหยังแหน่เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะอีกอย่างหนึ่งของเพิ่นเนาะค่ะตอนกลางวันเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ธุรกิจถมที่ถมดินเนาะค่ะรับเหมาถมดินเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดต้องการใช้บริการเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้ทางด้านอิหล่าบ้านนาหรือทางด้านไผก็ได้เนาะค่ะ ทุกๆช่องทางเลยเนาะค่ะเพราะว่า คนบ้านเฮาเนาะค่ะ สนับสนุนกันทุกๆอย่างทุกๆด้านเนาะค่ะ อันนี้อิหล่าบ้านนาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะได้รู้จักกันไปแล้ว จั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้อิหล่าบ้านนาก็ จะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าบ้านนาก็จะลาไปก่อนเนาะค่ะหลังจากนี้จะให้ช่างถึงเพิ่นเคลียร์ดินให้ทั่วบริเวณบ้านของแม่ต้อยเลยเนาะค่ะให้แล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่าบ้านนาก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ